สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับครูมายรักไอที วันนี้จะมานำเสนอแนวทางการทำคลิปวีดิทัศน์ สภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ เพื่อเตรียมการประเมินว9หรือว.PA โดยใช้ CANVA ทำได้ง่ายๆ ด้วยตัวของเราเองค่ะ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในส่วนของการทำไฟล์วีดิทัศน์นะคะ รูปแบบที่ 2 ไฟล์วีดิทัศน์ที่แสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสนอ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาไฟล์วีดิทัศน์ที่แสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ซึ่งทางกกส.ได้กำหนดรูปแบบและเนื้อหาต้องบันทึกภาพของข้าราชการครู เพราะฉะนั้นก็ต้องมีภาพของเราอยู่ในคลิปวิดีโอ เป็นผู้นำเสนอจริง แบบปรากฏตัว และบรรยายด้วยตนเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะตามการกำหนดรูปแบบของเนื้อหาและลักษณะสำคัญทางเทคนิคนี้นะคะ เราสามารถไปใช้โปรแกรม CANVA ในการจัดทำคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ โดยที่เราบันทึกหน้าของเราเองลงไปในคลิปวิดีโอ พร้อมกับมีการอธิบายการปฏิบัติการสอน หรือการแทรกรูปภาพไประหว่างการนำเสนอ ในช่วงเวลาไม่เกิน 10 นาที และก็บันทึกไฟล์ออกมาเป็น MP4 เราลองไปทำกันดูนะคะ เริ่มจากเมื่อเราเข้าเว็บไซต์ canva.com นะคะ เราก็จะมาเริ่มสร้างสไลด์โดยการไปเลือกรูปแบบที่เป็น Presentation เพื่อการศึกษา หรือถ้าเกิดใครทำเป็นไฟล์ PowerPoint ไว้แล้วนะคะ มีการทำการอธิบายลักษณะของการพูดถึงประเด็นที่ท้าทายไว้แล้วนะคะ เราสามารถนำเข้าไฟล์ PowerPoint นะคะ เข้ามาทำงานใน CANVA ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครมีก็ให้ไปที่คำว่าสร้างดีไซน์มุมบนในหน้าหลักนะคะ แล้วเลือกไปที่คำว่านำเข้าไฟล์ เสร็จแล้วให้ไปเลือกไฟล์ PowerPoint ที่เรามีอยู่ แล้วกด Open เพื่อทำการแปลงไฟล์ PowerPoint มาให้เป็นไฟล์ CANVA ค่ะ หลังจากที่เราได้ไฟล์แล้วนะคะ จะเป็นไฟล์ PowerPoint หรือเราสร้างเองด้วยแม่แบบที่เป็น Presentation เราก็จะเตรียมการนำเสนอสไลด์ไว้แบบนี้ เริ่มบันทึกหน้าของผู้บรรยาย หรือตัวคุณครูที่จะทำการบันทึกนะคะ ให้คุณครู ไปดูที่แท็บเมนูด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็อยู่ที่คำว่า อัปโหลด เสร็จแล้วนะคะ ดูตรงปุ่มนี้นะคะ บันทึกตัวคุณเองนะคะ อยู่ใต้คำว่าอัปโหลดไฟล์นะคะ บันทึกตัวคุณเองจะอยู่ในแท็บ อัปโหลด เมื่อคลิกแล้วนะคะ จะเข้าไปสู่สตูดิโอในการ บันทึกและกล้องของ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราก็จะทำงาน หรือถ้าเกิดเครื่องของใครยังไม่เคยทำการเชื่อมต่อ CANVA นะคะ ก็จะถามว่าขออนุญาตให้เปิดกล้องนะคะ เราก็ต้องกด อนุญาตก่อนนะคะ ถึงจะสามารถที่จะเปิดกล้องและมีภาพขึ้นมาแบบนี้ได้ และภาพวิดีโอนี้นะคะ เมื่อเราได้ทำการบันทึกนะคะ จะไปอยู่ในสไลด์แต่ละสไลด์นี้เลยนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในสไลด์ที่2นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเริ่มบันทึกในสไลด์ที่1 เราก็มาคลิกที่สไลด์ที่1นะคะ แบบนี้จะเห็นแถบสีม่วงๆขึ้นอยู่ตรงนี้ แปลว่าเรากำลังเลือกอยู่ที่สไลด์ที่1 แล้วภาพด้านหลังนี้ก็จะเห็นว่าเรากำลังอยู่ในสไลด์ที่1 เราสามารถที่จะเลื่อนภาพวิดีโอของเราไปณตำแหน่งไหนก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนให้ วิดีโอของเรานั้นเป็นรูปทรงไหนก็ได้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมก็ได้ และถ้าเกิดภาพไม่ชัดเจนไม่สว่าง สามารถปรับฟิลเตอร์หรือเอฟเฟกต์ได้จากตรงเครื่องมือนี้ และต่อไปนะคะ เราก็ต้องทำการเช็คนะคะ อยู่ที่ ปุ่มกล้องนี้นะคะทำการเช็คถ้าไมค์นะคะ สังเกตว่าจะมีแถบสีฟ้ากระพริบขึ้นอย่างนี้ แปลว่าไมค์สามารถที่จะทำการบันทึกได้ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดปุ่มบันทึกตรงกลางนี้นะคะ ก็จะทำการนับถอยหลังให้ และเราก็เริ่มบันทึกนะคะ พูดแล้วก็บรรยายตามสไลด์ที่เราเห็นเลยนะคะ เวลาก็จะเดินให้เห็นว่าในสไลด์นี้ใช้เวลาในการบันทึกคลิปไปกี่นาทีหรือกี่วินาทีแล้วนะคะ เมื่อเราพูดเสร็จในสไลด์ที่1นะคะ เราก็จะมาคลิกสไลด์ที่2เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดปุ่มเสร็จแล้วตรงกลางนี้นะคะ เมื่อกดปุ่มเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราจะย้อนกลับไปดูนะคะ แต่ละสไลด์นะคะ ตอนนี้มี8สไลด์ แต่ละสไลด์เราจะเห็นว่า วิดีโอนั้นจะถูกแบ่ง ออกเป็น8วิดีโอนะคะ8คลิป สั้นๆอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเรากดเล่นดู
เราก็จะคลิกมาตาม
แบบนี้นะคะ สามารถเคลื่อน เลื่อนไปในส่วนต่างๆได้นะคะ
สไลด์ต่างๆที่
หรือสามารถที่จะขยายให้เต็มหน้าจอเลยก็ได้นะคะ เมื่อ อยู่ตรงสไลด์ไหนที่ต้องการที่จะให้เห็นตัวของผู้บรรยาย เมื่อเราดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนออกนะคะ เราต้องกดปุ่มบันทึกและออกที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ ต้องกดปุ่มบันทึกและออกก่อนนะคะ พอกดปุ่มบันทึกและออกแล้วจะกลับมาสู่ในหน้าของการแก้ไข
สไลด์ที่ 2
และเราจะได้ไฟล์วิดีโอทั้งหมด 8 ไฟล์ตามหน้าสไลด์ที่เราทำการบันทึกเอาไว้เลย หน้าไหนที่เราต้องการให้เห็นหน้าได้ชัดเจนนะคะ หน้าของผู้พูดให้ออกจากกรอบก็สามารถที่จะคลิกขวา แล้วเลือกคำว่าแยกวิดีโอ แล้วเราก็ขยายตัวคลิปของเราที่เราได้บันทึกไว้ ส่วนในสไลด์อื่นๆ สภาพปัญหาหรือสะท้อนให้เห็นถึงการจัดกิจกรรม ในการเรียนการสอนในชั้นเรียนของเรา และในคลิปในแต่ละคลิปนะคะ ถ้าเราฟังดูแล้วนะ มีส่วนที่ต้องการแก้ไข นะคะ ตัดต่อคลิปนะคะ เมื่อเราเลือกที่ส่วนที่เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ส่วนที่เป็นวิดีโอ ในแถบด้านบนที่มีรูปกรรไกรนี้นะคะ สามารถเข้าไปเลือกให้ ใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของคลิปได้นะคะ
การปฏิบัติที่
เราจะใช้งานนะคะ จะเห็นว่าสีจางๆนี้ก็จะ
ผลการปฏิบัติที่ดี The best
ไม่เล่นนะคะ ส่วนที่จางๆนี้ก็คลิปวิดีโอก็จะไม่เล่น มาเริ่มเล่นตรงที่เราเลื่อนเวลามาที่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการนี้
ปฏิบัติที่ดี
นะคะ
The best practice นะคะ ก็ควรนำเสนอกระบวนการ
หรือถ้าเกิดเสียงยังไม่ดังพอนะคะ เราสามารถที่จะปรับโวลุ่มของเสียงจากตรงบริเวณลำโพงนี้ได้นะคะ เมื่อเราดูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเซฟไฟล์เพื่อให้เป็นไฟล์ MP4 นะคะ ความยาวไม่เกิน 10 นาทีนะคะ โดยที่วิธีการเซฟไฟล์ให้เป็น MP4 นะคะ ก็คือต้องไปที่ปุ่มคำว่าแชร์ แล้วเลื่อนมาหาคำว่าดาวน์โหลด ลำดับต่อไปเลือกประเภทของไฟล์ให้เลือกเป็นวิดีโอ MP4 แล้วก็ดูนะคะว่าจำนวนหน้า สไลด์ที่เรามีเราจะใช้ทั้งหมดทุกหน้าหรือไม่ เราก็เลือกจำนวนหน้าที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มดาวน์โหลด รอสักพักหนึ่งนะคะ Canva จะทำการดาวน์โหลดไฟล์นี้ให้เราเป็นไฟล์วิดีโอ MP4 เมื่อ Canva แปลงไฟล์ให้เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะถามว่าเราจะบันทึกไว้ที่ไหนชื่ออะไรนะคะ โดยที่ไฟล์ที่ได้เป็น MP4 วิดีโอนะคะ แล้วเราก็กดคำว่า Save ได้เลย คราวนี้เรามาดูนะคะ คลิปวิดีโอที่เราทำ
และนี่นะคะก็คือคลิปวิดีโอที่เราได้บันทึกผ่านตัวการบันทึกหน้าจอ ด้วยโปรแกรม CANVA นะคะ ก็สามารถที่จะนำรูปของเราใส่ลงไปนำคลิปวิดีโอของเราใส่ลงไปในตัวสไลด์ แล้วก็พูดตามสไลด์ สามารถที่จะขยายรูปของเราได้เต็มหน้าจอ หรือจะเอาไว้ในส่วนใดส่วนหนึ่งของสไลด์ก็ได้นะคะ สามารถไปปรับประยุกต์ใช้ในการนำเสนอหรือสื่อการสอนแบบอื่นๆได้นะคะ ใครมีไอเดียหรือข้อเสนอแนะ หรือข้อคำถามใดนะคะ สามารถ พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอฝากช่องครูมายปานทิพย์ดอนขันไพไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ